ก็สวัสดีกับอันนี้ด้วยนะก็หลายๆคนที่เข้ามาดู ตอนนี้ก็จะมาสอนคุมอัก ไม่ถึงกับคุมนิ่ง เอาให้พอยิงคมก็พอ อันนี้ก็ตัวน้องนะ มันเขียนโย กูเห็นแวบๆฉายาผมก็ใส่ประมาณนี้ ผมเล่นสายซับ ก็คอยโยนระเบิดให้เพื่อนแล้วก็ใส่ลั่นสี่ <laughs> ตัวเองคมตายไปสอนเขาโธ่ก็ไม่ได้คมเว้ย ก็แบบเอาแบบพอเล่นได้ไปกดกดกด
เอาดิเอาดิเอาดิ
<coughs> นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวเรามายิงกันให้ดู ลองยิงใส่กำแพงอัด ส่วนใหญ่คุมอักก็หลายๆคนจะคลิกย้ำๆ หลายๆคนอาจคลิกค้างแล้วดึงคุม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่ายังไงมันจะอันนี้กว่ากัน ก็เป้าผมก็เล่นเป็นเป้ากลมนะ เฮ้ยหนี หัวนี้ นี่ เอาจากการซูมก่อนดีเปล่า เอาการซูมหรือยิงสดก่อนดีวะ
แล้วแต่ได้หมด มาทำไมอะ
สมมติว่าหลายคนเปิดเลเซอร์ เล่นเป้าจุด เล่นเป้าจุดวะ เล่นเปิดเลเซอร์ หรือไม่บางคนก็เล่นเป้าจุด ก็ เอาแบบยิงแล้วกดค้างแล้วคุมเอานะ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ กดค้างแล้วคุมเอา
เฮียจอกูแม่งเบี้ยเป็นงูเลย
นี่มันก็จะประมาณเนี้ย ก็อันนี้คือกูกดแล้วนะ แต่ว่าผมจะเป็นคนไม่ค่อยชอบคลิกค้าง ลองกำแพงนี้
เป็นงูเลยวะ
<laughs> อย่างกำแพงนี้ผมบางทีคลิกค้างมันก็จะสำคัญในเวลาแบบบวกใกล้ๆแต่ถ้าเราลองคลิกย้ำๆแบบเวลาเราซูมยิงก็อย่างนี้ มันก็จะดูเบี้ยวหน่อยนะ แต่กระสุนก็ขึ้นไป5นัด อันนี้ก็หายไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ผมเล่นเป้ากลม ถามว่าเป้ากลมมันเล่นได้ยังไงก็ เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยผมชอบเล่นเป้ากลมเพราะว่ามันดูดิ จะ
อ๋อเหรอ
แบบไปวัดเงี้ย ดูอย่างโยกโยกนะ เนี่ยโยกวัดเงี้ย ไอ้เป้ากลมไม่ครอบหัวเว้ย คือถ้าเป้ากลมอยู่ในหัว หัวอยู่ในเป้ากลมยิงไงมึงก็แตก แต่สำหรับผมยิงน้องผมนะเดี๋ยว มึงก็สายย่อจังเลยนะไอ้สัตว์ พอละไอ้เหี้ยปวดหัว <laughs> โตไอ้เหี้ยเล่นที่อะไรกันเนี่ย โอเค
เอาอ่ะจะเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องโอ้ท่าตายโคตรโหดเลยสัตว์ แต่จริงๆนี่มันตัวผู้หญิงนั่นแหละมาต่อ สำหรับเมื่อกี้ก็ แยกให้ดูแล้วว่าคุมยังไงนะ ก็ประมาณว่าคลิกค้าง
อ๋อโหสัตว์
คลิก <laughs> นี่มันเสียงเอฟเฟกต์อะเนี่ย ระหว่างคุม กดเมาส์ลงกับคลิกย้ำๆนะเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงจะตายจะตายจะตาย ก็เดี๋ยวลองซูมยิงซูมยิงนี่ผมจะเป็นแบบกดย้ำๆเอานะ สำหรับผมอยู่ไกลๆนะ เอาย้ำๆแบบไม่ต้องรอบแรกก็อยู่นิ่งแล้วนี่ก่อน แบบพวกสายยิงแฮกก็อย่างเงี้ย แน่ เป้ามันเป็นจุดเลยเฮ้ยเอ้ย แล้วลองยิงแบบสายดูลองกำแพงนี้ ยิงระโยกสมมติว่าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแบบระยะแบบนี้เลยแล้วซูมยิง ก็ลองกลับกำแพงเนี้ย ซูมยิง คลิกย้ำๆนะอันนี้คลิกย้ำๆโธ่ โธ่คลิกย้ำๆก็ประมาณเนี้ย แล้วถ้าคลิกแบบ คุมเอาแบบยังไงวะคลิกแบบคุม กดเมาส์ลงงี้ดีกว่ากดค้าง ลองยิงดู ก็เห็นเป้าสองอันนั้นไปแล้วนะ กดค้างปึ๊บ คือกดค้างซูมยิงนะ สาบานว่าซูมยิงนะเนี่ยโธ่ ยิงพันนี้ นั่น
นี่พี่ดูปืนผมดิ ดูปลายปืนดูปลายปืนดูปลายปืน
เมื่อกี้กดค้าง ทำไมวะ ไอสัตว์
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเป็นไง
เปลี่ยน
โอเคก็ประมาณนี้เมื่อกี้ซูมยิงแบบ
รวยปืน รวยปืน
ไอดีน้อง รวยปืนใช่ไหม อันนี้คือซูมยิงแบบไม่คุมนะเดี๋ยวลองคุมดู คุมก็จะแบบค้างกดค้างแล้วคุม อันนี้คือกดค้างแล้วคุมนะ ผมว่ากดย้ำๆดีกว่าเยอะเลย ใช่ปะ กดย้ำๆมาดีกว่าเยอะโอ้พอดูมันพยักหน้า ก็ สำหรับผมจะเป็นชอบใช้เอาที่ผมชอบใช้นะผมจะกดแบบ ย้ำๆมากกว่าแบบ นิ้วกูรัวช่วยไม่ได้นะนิ้วใครรัวก็จะได้เปรียบหน่อย ก็ลองสมมติว่าวัดแบบมุมนี้อะ กูแตกว่านั่นกูแตก มันก็จะประมาณเนี้ยมันอยู่ที่เราเล่นด้วยว่าเราจะโยกยังไงเราเล่นยังไง บางคนก็อาจจะ ชอบคลิกค้างบางคนก็ย้ำๆแต่มือก็อาจจะไม่ค่อยรัวเอาแบบเน้นชัวร์อย่างเงี้ย มา
อืม
ลองใหม่มาลองใหม่ คือกูจะวัดกับน้องกูได้น้องกูยิ่งคมๆอยู่แล้วจะโถ
แล้วบาทไหมอ่ะ
ฮะ
บาทไหมอ่ะ
<laughs> เน่เน่เน่ มันเป็นสเต็ปนะแน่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  นี่ฮะก็รอ อันนี้กดคลิกย้ำๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็มันจะประมาณนี้แหละนะ จะด่าผมเลยนะผมน้องกูแม่งคมกว่าไง คือประเด็น
ฮัลโหล
นั่นแหละฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาเล่นในสไตล์ผมแล้วก็แบบมาดูว่าคลิกย้ำๆอ่ะ กับคลิกค้างเนี่ย มันดีกว่ากันยังไงนะก็มามึงมาลองวัดกูเลยกลับฐานไป ก็นี่แหละ สำหรับผมอ่ะผมเป็นสายซับใช่ไหมก็ พวกนี้ก็จะอยู่ไกลหน่อยก็เวลายิงก็อย่างยิงเงี้ย รอไว้ยิงไว้ยิงไว้อะไรอย่างเงี้ย โธ่ จอกูเคลื่อน
ไอ้ยะ
ประมาณนี้แหละ ก็ใส่ซับอะก็หามุมคือไปบวกกับใครเขาไม่ค่อยได้หรอกคนเล่นซับนะ นอกจากจะคมอะพวกทีมเคิงทีมแข่ง ก็หามุมเอา คือเพิ่งไปเล่นซองมาด้วย ก็ใช้ฟังเสียง เนี่ยก็รู้ตำแหน่ง ตึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เออใช่ลืมสอนอันนี้ว่ะเดี๋ยวก่อนแกมานี่ มานี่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  ไอ ส่วนใหญ่คนที่ ยังไม่ค่อยคมมึงว่ากูกลัวมึงยิงกูว่ะแต่คนที่ยังไม่ค่อย
อะไร
<laughs> ส่วนใหญ่คนที่ยังไม่ค่อยคมนะฮะก็
จะถือมีดก็ได้ถือมีดก็ได้อะ
อย่างวัดอย่างเงี้ย โอเควัดมุมนี้ คลิกย้ำๆกับคลิกค้างอ่ะแกลองไปอยู่แกนไปอยู่หลังกำแพงนู่น เดี๋ยวดูนะแล้วสมมติเปิดอ่ะผมเปิดเลเซอร์คลิกค้างนะคลิกค้างโอ้โหมุมมองกูไกลยังวะพอผมคลิกค้างปุ๊บคลิกค้างรอ ให้มันเป้ามันได้ที่แล้วก็ลากแล้วก็ลาก เนี่ยคือไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่โดน <laughs>
แล้วถ้าคลิกย้ำๆอ่ะลองดู คลิกย้ำๆมันจะดูชัวร์กว่านะสำหรับผมนะแนะคือสำหรับผมนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาซูมยิงกันดู คือกูไม่กลัวคิวเดสไงคือมึงก็ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
เออเพราะตัวนั้นตัวกู ซูมค้างโอเคซูมค้างแล้ว กดค้างคุม คือผมอะไม่ถนัดกดค้างหรอก ก็โดน พอเป้าอะมันจะถี่พอเราคุมอะมันก็ลงมาจากนั้นก็ตรง เดี๋ยวลองแบบ นี่ดูลองคลิกย้ำๆแบบกดแบบซูมนะ เดี๋ยวส่งปั๊มเอา <laughs> โอเคคลิกย้ำๆแบบซูมแต่คลิกย้ำๆอะผมแบบซูมผมจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยรัวนะอย่างนี้ก็สมมติว่าวัดกับน้องก็ปื้อ ประมาณเนี้ยจะชัวร์เดี๋ยวจะหาว่าฟุกมาอีกทีดิ
อ่ะฟุกใช่ไหม
ในมุมนี้โธ่ ธรรมดาซะที่ไหน เนี่ยถ้าระหว่างมันยิงโต้มา นี่ฮะ ผมก็เล่นประมาณนี้ ก็ ด้วยความที่ว่ากูอัดคลิปอยู่ด้วยนะก็มันทำให้คล้ายๆ frame rate มันตกก็เล่นจะออกแบบ เหมือนกระตุกแต่ก็ไม่กระตุกอ่ะ ส่วนใหญ่ก็บางทีก็มีคนมาบอกว่าผมใช้ macro บ้างอะไรบ้างอย่างไอ้พวกเปรี้ยวอ่ะไอ้หาว่ากูใช้ macro โถ
เดียว
แม่งถามนะเว้ยมึงพี่ใช้ macro เหรอ กูใช้ macro AUG ไม่เป็นไอ้เหี้ย เนี่ยสายยิง hack กูก็ยิงไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ
<laughs> ไม่โดนหัวว่ะ
ก็ คุม AUG แนะนำคลิกย้ำๆจะดีกว่าคลิกย้ำๆดีที่สุดละ ก็ไปหัดมือมาแล้วกัน แกเรามาวัดกับพี่ดิ เดี๋ยวพี่มาอยู่มุมนี้เดี๋ยวพี่มาอยู่มุมที่มึงอยู่มาวัดกับพี่
หึ
โอเคนะ อ่ะ 1 2 3
เออ
นี่ฮะ
ทีละนัดด้วย
<laughs> คือคลิกย้ำๆหรือว่าการฝึกยิงเฮียนัทอ่ะมันชัวร์แล้วก็คล้ายๆว่ากระสุนมันไม่เปลืองอ่ะ คือมึงมีค่าแค่นัดเดียวอ่ะ โถ ลองแบบเล่นดีๆนะ
เออ
นี่ฮะ มุมดีกว่า
เอาใหม่ไม่ยอมเว้ย
โถไม่ยอมเดี๋ยวผมลองเปิดเลเซอร์ ถ้าระยะไกลผมก็เปิดเลเซอร์นั่นนะแต่ส่วนใหญ่ไม่เปิดส่วนใหญ่จะซูมระยะไกลระยะใกล้ก็ปิดเลเซอร์ เดี๋ยวลองเปิดเลเซอร์แล้วยิงดู ก่อนนะต้องหาจังหวะ เล่น AUG มันก็เล่น หาจังหวะเอา นี่ ก็จะโดนแบบนี้แหละความรู้สึก นะฮะก็ แนะนำไม่คลิกย้ำๆดีกว่าใช่ปะใช่ไหมเอ่ย
ครับ
ประมาณนั้น โอเค ก็อยู่ที่ว่าใครจะอัดตึงอัดตัว เป้ากลมก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เดี๋ยวผม ให้ดูการตั้งค่าแล้วกันการตั้งค่าก็ สำหรับผมนะนี่ ก็เล่นเมาส์มุมมองประมาณนี้ นะฮะ
หึ
ก็ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว
ดึงแขนเลย หึ
ไปยิงกับน้องก่อนก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีหน่อยเฮ้ย
สวัสดีครับ